ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด เดือนที่สาม ในหัวข้อเรื่อง เรามาจากพระเจ้า ลูกทั้งหลายเอ๋ยท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้าและชนะพวกเขาแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่านยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สี่ พี่น้องคะ มีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความหมายของวลีที่ว่า ท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้า ในข้อพระคัมภีร์ข้างบนสำหรับบางคนหมายถึงอยู่ฝ่ายพระเจ้า แต่นั่นไม่ถูกต้อง โครงสร้างของอัครทูตยอห์นไม่ใช่เป็นแบบที่คลุมเครือ ดังนั้นจึงไม่เกี่ยวกับการอยู่ฝ่ายผู้ใด แต่หมายความว่าคุณมาจากพระเจ้า กล่าวอีกนัยหนึ่ง ต้นกำเนิดของคุณอยู่ในพระเจ้า คุณเป็นเชื้อสายของพระองค์ คล้ายกับสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ในยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดว่า เมื่อตั้งพระทัยแล้ว พระองค์ทรงให้เราบังเกิดด้วยพระวจนะแห่งความจริง เพื่อให้เราเป็นผลิตผลแรกของสิ่งต่างๆ ที่พระองค์ทรงสร้าง ดังนั้น การมาจากพระเจ้า พระคริสต์จะต้องอยู่ในคุณ คุณต้องต้อนรับพระองค์ให้อยู่ในคุณ พี่น้องคะ จงระลึกถึงพระคำของพระเยซูเจ้า ในยอห์นบทที่สามข้อที่สามว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ถ้าคนใดไม่ได้เกิดใหม่ คนนั้นไม่สามารถเห็นแผ่นดินของพระเจ้า วลีสรุปของข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา ให้ความเชื่อถือในสิ่งนี้ ซึ่งบอกว่า พระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่านยิ่งใหญ่กว่า ดังนั้น พระองค์จึงต้องอยู่ในคุณ ลองคิดถึงสิ่งนี้ดู พระองค์ทรงให้กำเนิดคุณ เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ในคุณ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระคริสต์สถิตในพวกท่าน อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ด คุณมีชัยชนะอย่างสมบูรณ์ เหนือพลังแห่งความมืดทั้งหมด และวิญญาณชั่วที่วางแผนชั่วร้าย เพราะว่าผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าสถิตอยู่ในคุณ จงอ่านว่าฉบับ เอ เอ็ม พี ซี แปลข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราได้อย่างงดงามเพียงใด ลูกทั้งหลายเอ๋ย คุณมาจากพระเจ้า คุณเป็นของพระองค์ และได้ชนะและเอาชนะพวกเขาแล้ว ตัวแทนของมาร เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่าน ยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก สรรเสริญพระเจ้า พี่น้องคะ คุณได้เอาชนะศัตรู และแผนการชั่วร้ายและเลวร้ายของพวกมัน ที่จะทำให้เกิดความยากลำบาก ความโศกเศร้า และอิทธิพลที่เสื่อมทรามในโลก เพราะว่าคุณมาจากพระเจ้า ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์เป่าประกาศอย่างกล้าหาญว่า ข้าพระองค์ได้เอาชนะพลังแห่งความมืด และวิญญาณชั่วร้ายที่วางแผนชั่วร้ายในโลกแล้ว เพราะว่าข้าพระองค์มาจากพระเจ้า และผู้ที่ยิ่งใหญ่สถิตอยู่ในข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้เอาชนะความโศกเศร้า ความทุกข์ยากและอิทธิพลที่เสื่อมทรามในโลก ข้าพระองค์มีชัยชนะเสมอในพระเยซูคริสต์ อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริงยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนาในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณโดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าทรงตายบนกางเขนเพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมดและทรงฟื้นคืนพระชนและเป็นอยู่วันนี้ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่าพระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ขึ้นมาจากความตายข้าพเจ้าจะรอดขอพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไปในพระนามพระเยซูอาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์